ไทยได้ตั้งด่านห้ามขึ้นอุทยานเขาพระวิหารและห้ามเข้าเที่ยวชมผาหมออีแดงด้วย ท่านผู้ชมครับ เป็นช่วงที่ยาวสักเล็กน้อยที่ผมได้นำเสนอข้อเท็จจริงเป็นข้อมูลข่าวสารที่ท่านให้ได้รับทราบ นี่คือสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอยู่ ไทย เสียท่าเขมรให้ทหารเขมรมาจับคนไทย ในเขตแดนไทยในเขตอำนาจศาลไทย แล้วไปให้ศาลเขมรซึ่งเป็นศาลเถื่อนที่ไม่มีอำนาจในเขตศาลไทย ขังคนไทย คุณวีระและคุณราตรีแล้วที่จับไปพร้อมพร้อมกันตั้งกี่คนไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไร แล้วก็เสียท่าเขมรอีกที่เขมรลากไทยเนี่ยไปขึ้นศาลโลก แล้วยังมีการเสียท่าอีกมากมายอีกหลายอย่าง มีใครจะออกมากล้าพูดบ้าง มีใครที่จะกล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพันบ้าง มีผู้นำเหล่าทัพคนไหน มีข้าราชการระดับชั้นนำคนไหน ที่กล้าเสียสละชีวิตและยอมตายเพื่อประเทศชาติ ยอมเสียสละเพื่อประเทศชาติในการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะต้องรักษาแผ่นดินไว้ที่จะต้องรักษาเกียรติภูมิของคนไทยที่จะต้องรักษาเกียรติของกองทัพไทยไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยีไม่ให้ใครมาดูถูกดูแคลนแล้วไม่ยอมเสียแม้ตารางนิ้วเดียวยอมกล้าตายไหม ถ้าไม่กล้าตาย ก็อย่ามีอำนาจต่อไปอีกเลยเพราะ อาศัยชาติเบียดบังชาติกินเงินภาษีของชาติไปวันๆแล้วไม่กล้าทำอะไร อย่าอยู่เลยครับ อยู่ไป ประเทศไทยอาจจะไม่เหลือช่วงนี้พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับเรื่องราวต่างๆที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเมืองของเรา เกิดจากความไม่เอาไหนของผู้นำ เกิดจากความไม่ใส่ใจของผู้ซึ่งมีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ เกิดจากความรักชาติของคน ที่มีแต่ความคิดมีแต่ความปรารถนามีความกล้าหาญแต่ไม่มีอาวุธแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจที่เป็นอยู่ กลายเป็นว่าเหมือนกับคนไทยเราต้องมาสู้กันเอง แล้วบ้านเมืองเราจะอยู่อย่างไรเราถึงต้องมาสู้กันเพื่อบ้านเมืองไงครับ อีกวิถีทางหนึ่ง ของกลุ่มคนที่เขาพยายาม ที่จะสู้ในนามของประชาชน นะครับที่เขาได้มี มติ และได้มีมุมมองว่าการโหวตโนนั้น ก็เป็นการแก้ปัญหาประเทศชาติในแนวทางหนึ่ง แต่ว่า มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่าโหวตโนคืออะไร บางคนยังสับสนอยู่เลย เมื่อเช้าเมื่อ เช้านี้ผมก็ได้คุยกับครูบาอาจารย์ทางภาคใต้ เขาก็ยังบอกเขาก็ยังเข้าใจว่าโหวตโนเนี่ย ก็คือ ไม่ไปโหวต มันไม่ใช่ครับอาจารย์ ถ้าไปโหวตนี่แหละเพราะว่าถ้าเราบอกให้คนไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยมันผิดกฎหมาย หน้าที่คนไทยเมื่อมีการเลือกตั้งต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายให้ไปเลือกตั้ง คือไปโหวตโหวตก็คือใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั่นแหละคือโหวตโหวตนะครับ one man one vote ก็คือหนึ่งคนหนึ่งเสียง เพราะฉะนั้นเราไปโหวต แต่ไปโหวตแทนที่จะไปลงคะแนนให้คนใดคนหนึ่ง เราก็เลือกลงคะแนนที่ว่าเราไม่ประสงค์ที่จะเลือกใคร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในแบบฟอร์มนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้เอกสารมาก็ มาให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเข้าใจก็อ่านตามเอกสารนะครับเอกสารนี้เป็นเอกสารที่ ถูกจัดทำขึ้นโดย มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน พิมพ์ที่บริษัทกันพีกรุ๊ปจำกัด โดยนายวินัยแซ่ลี้เป็นผู้พิมพ์ผู้โฆษณา นะครับโหวตโนหน้าตาเอกสารมันก็เป็นแบบนี้แหละครับที่ชี้แจงแต่ว่าเวลาเขาไปโหวตกันจริงๆนั้นก็เป็นอย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่แต่ว่า หน้าตาของเอกสารนี้แหละผมจะมาอ่านให้ท่านผู้ชมพอฟังจบแล้วผมก็จะเปิดสายให้ท่านผู้ชมได้โทรมาร่วมกันสนทนาแสดงความคิดเห็นนะครับใครจะมาให้คำนวณเรื่องตัวเลขแปลความหมายตัวเลขอะไรก็เอาละครับเอาไงเอากันก็ได้ โหวตโนอย่าปล่อยให้นักการเมืองดูถูกประชาชน นะครับ อย่าปล่อยให้นักการเมืองดูถูกประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหากากบาทไม่เลือกใครเพื่อการปฏิรูปการเมือง ถ้าไม่ประสงค์ลงคะแนนให้แก่ผู้ใดเลยให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้ นะครับอันนี้ก็คณะกรรมการรณรงค์ไปใช้สิทธิกากบาทไม่ประสงค์จะเลือกใครเพื่อการปฏิรูปการเมือง นะครับก็ผมก็จะอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ หย่อนบัตรกากบาทไม่เลือกใคร เพื่อไม่ให้นักการเมืองเอาคะแนนของเราไปทำร้ายและทำบาปกับประเทศชาติ ข้อที่หนึ่งนักการเมืองพวกหนึ่งเผาบ้านเผาเมือง อีกพวกหนึ่งปล่อยให้โจรเผาบ้านเผาเมืองแล้วยังสนับสนุนให้ประกันตัวคนเผาบ้านเผาเมือง ข้อที่สองพวกหนึ่งโกงชาติโกงแผ่นดิน รวบอำนาจเป็นของคนในครอบครัว อีกพวกหนึ่งก็แบ่งสัมปทานให้พวกพ้องโกงชาติโกงแผ่นดิน ข้อที่สามพวกหนึ่งขายชาติยกแผ่นดินไทยให้เป็นของกัมพูชา อีกพวกหนึ่งก็ปล่อยให้กัมพูชายึดครองแผ่นดินไทยและทำร้ายคนไทย ข้อที่สี่พวกไหนมาเป็นรัฐบาล เข้ามาก็รู้แก่อำนาจ จนมีประชาชนต้องออกมาชุมนุมเหมือนกัน รู้แก่อำนาจก็คือบ้าอำนาจนั่นแหละครับ ทำไมคะแนนเสียงของเราต้องลง ให้แก่ คนเหล่านี้มาทำร้ายและทำบาปให้กับประเทศชาติ อย่าปล่อยให้นักการเมืองดูถูกประชาชน ร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่โหวตโนหรือกากบาทในช่อง ไม่ประสงค์จะลงคะแนนเพื่อส่งสัญญาณเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ เมื่อความขัดแย้งเบื่อการชุมนุมเบื่อความขัดแย้งเบื่อการชุมนุมเบื่อความรุนแรงกากบาทไม่เลือกใคร เพื่อให้บทเรียนกับนักการเมืองทุกพรรค ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เบื่อความขัดแย้งทางการเมืองเบื่อการชุมนุม และไม่ชอบความรุนแรง คุณเป็นคนหนึ่งที่ควรจะไปเลือกโหวตโนหรือกากบาทลงในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน คือไม่เลือกใครเพราะไม่ว่าเลือกใครก็มีแต่จะมีความขัดแย้งให้ดำรงอยู่ไม่รู้จักจบสิ้น เพราะการไปใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วกากบาทโหวตโนหรือไม่เลือกใครคือการส่งสัญญาณไปยังนักการเมืองทุกพรรคว่า ปัญหาของประเทศชาติในเวลานี้เพราะเรามีระบบการเมืองและนักการเมืองที่เป็นปัญหาของแผ่นดิน ถือเป็นการส่งสัญญาณอย่างสันติวิธี เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปครั้งใหญ่ เพื่อยุติความขัดแย้งทั้งปวงโดยให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพื่อสร้างกลไกและกระบวนการตรวจสอบรวดเร็ว เป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ เมื่อมีการปฏิรูปการเมืองแล้วความขัดแย้งในทางการเมืองย่อมลดลง และเป็นผลทำให้การชุมนุมหลายกลุ่มก็จะลดลงตามไปด้วยเพราะสามารถใช้กลไกอื่นทดแทนการชุมนุมได้ ลดความรุนแรงที่นำไปสู่การเสียเลือดเนื้อระหว่างคนไทยด้วยกันเอง การโหวตโนหรือกากบาทในช่องที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนน จึงเป็นการส่งสัญญาณเพื่อเรียกร้องให้ยุติความขัดแย้ง แสวงหาเวทีและกลไกในการปฏิรูปให้คนไทยทุกกลุ่มได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเดินหน้าไปสู่การเผชิญหน้าด้วยความรุนแรงและเสียเลือดเนื้อระหว่างคนไทยด้วยกันเอง ระบบที่ล้มเหลวไม่มีใครเป็นคนดีจริงให้เลือก นักการเมืองมีสองประเภทเท่านั้น ภายใต้ระบบที่เป็นอยู่ก็คือ เป็นคนเลวชั่วช้าโกงกินบ้านเมือง สองเหมือนเป็นคนดีแต่ร่วมมือและยกมือให้คนเลวปกครองบ้านเมือง ซึ่งก็เลวเหมือนกัน ตัวอย่างที่เป็นจริงและเห็นชัดที่สุดก็คือ โพลสำรวจออกมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนใดมากที่สุด รัฐมนตรีคนนั้นกลับได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดทั้งจากนักการเมืองที่ชั่วและนักการเมืองที่ประชาชนคิดว่าดี นั่นก็หมายความว่า นักการเมืองที่โกงชาติกินเมือง มากที่สุดก็จะเป็นคนรวยที่สุดที่จะหาเงินมาสนับสนุนพรรคการเมือง จึงควบคุมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรได้ ดังนั้นคนโกงชาติกินเมืองจึงไม่เคยถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรี เพราะนักการเมืองส่วนใหญ่ที่เข้ามาในสภานั้น ต่างซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.สามารถจับทุจริตเลือกตั้งเพียงแค่ไม่กี่คดี ในขณะเดียวกันคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่เรียกว่าปปช.ก็มีคดีท่วมท้นจนคนที่ถูกจับทุจริตได้เนี่ยมีน้อยมาก นักการเมืองจึงย่ามใจและเหิมเกริมมากขึ้นทุกวัน ไม่เลือกเราเขามาแน่ เลือกคนเลวน้อยดีกว่าไม่เลือกใครเลย คือวาทกรรมข่มสิทธิของประชาชน หลักการที่ถูกต้องในการเลือกตั้งก็คือการเลือกคนดีให้มาปกครองบ้านเมืองและป้องกันไม่ให้คนไม่ดีมีอำนาจ ไม่ใช่เลือกคนกลุ่มหนึ่งที่เลวน้อยกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะไม่ว่าเลวมากหรือเลวน้อยก็คือเลวเหมือนกัน เพราะคนเลวต่างไปทำบาปและทำร้ายประเทศชาติเหมือนกัน ทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนเหมือนกัน เพียงแต่คนที่เลวเหล่านั้นเนี่ยต่างก็กล่าวหาฝ่ายตรงกันข้ามว่าเลวกว่าพวกตัวเองกันทั้งสิ้น อุปมาอุปไมยเหมือนมีอาหารอยู่สองจาน จานหนึ่งเป็นยาพิษอีกจานหนึ่งเป็นเชื้อโรค บอกว่าประชาธิปไตยต้องเลือกกินเชื้อโรค เพราะเลวร้ายน้อยกว่ายาพิษ ผู้ไปใช้สิทธิ์โหวตโนหรือกากบาทลงในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนคือ คนประเภทที่ขอเลือกไม่กินจานไหนเลยไม่ว่ายาพิษหรือเชื้อโรค แล้วเอาจานไปล้างหรือเปลี่ยนจานสมัยแล้วไปทำอาหารจานใหม่ที่อร่อยสะอาดและเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นักการเมืองเลวทรามต่ำช้าหากไม่มีความชอบธรรม แม้ว่าจะชนะเลือกตั้งได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรก็ตาม ก็ไม่สามารถอยู่ได้เพราะประชาชนก็จะต้องออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่อยู่ดี ดังนั้นการที่ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งและกากบาทไม่เลือกใครมากๆก็จะเป็นแรงกดดันในการควบคุมพฤติกรรมของนักการเมืองได้อย่างแน่นอน หย่อนบัตรเลือกใคร คือความพ่ายแพ้หมดโอกาสปฏิรูปการเมือง การหย่อนบัตรเลือกใครนั้นแสดงว่าเป็นคะแนนที่ยอมจำนนต่อระบบที่เป็นอยู่ ผลก็คือคะแนนของเราจะถูกนำไปอ้างจากรัฐบาลในการทำร้ายและทำบาปให้กับประเทศ แต่หากคะแนนของเราอยู่ในเสียงข้างน้อยนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลจะอ้างว่าเสียงที่แพ้ต้องยอมจำนนให้รัฐบาลทำร้ายประเทศไทยอย่างไรก็ได้ ทำให้เราหมดโอกาสที่จะไปปฏิรูปการเมือง แต่ถ้าเราไปใช้สิทธิโหวตโนหรือกากบาทลงในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน ก็คือการสงวนสิทธิคะแนนเสียงของประชาชน ที่ไม่ยอมจำนนกับระบบ นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งแล้วจะไปทำร้ายประเทศชาติก็ถือว่าคะแนนเหล่านั้นไม่ได้มาจากเรา นักการเมืองฝ่ายค้านที่แพ้ในระบบก็ไม่ได้มาจากเราเช่นกัน ดังนั้นเสียงที่ไม่หย่อนบัตรเลือกใคร จึงมีคุณค่าต่อเวลาเพราะยังไม่ให้นักการเมืองฝ่ายไหนเลย เมื่อเป็นเสียงที่ไม่ยอมจำนนต่อระบบจึงเป็นเสียงที่มีสิทธิเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปทางการเมืองเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในรอบหลายปีที่ผ่านมา ไปใช้สิทธิไม่เลือกใครได้มากกว่าที่คุณคิด หนึ่ง ได้กับคนที่หย่อนบัตรแล้วโหวตโนหรือกากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนว่า คะแนนเสียงของเราไม่ถูกนำไปอ้างโดยนักการเมืองเพื่อไปทำร้ายและทำบาปต่อประเทศชาติ สอง คะแนนโหวตโนหรือไม่เลือกใครคือการส่งสัญญาณกับนักการเมืองต้องยอมให้มีการปฏิรูปการเมืองเพื่อให้คะแนนที่ไม่เลือกใครสามารถกลับเข้าสู่ระบบได้ คะแนนที่ไม่เลือกใครจึงเป็นทั้งแรงกดดันและแรงจูงใจในเวลาเดียวกัน ในการควบคุมพฤติกรรมนักการเมืองในระบบที่ล้มเหลว คะแนนเหล่านี้หากมีการรวมตัวกันก็จะเข้าชื่อกันแก้ไขกฎหมายเพื่อการปฏิรูปประเทศได้ หรือเป็นแรงสนับสนุนให้องค์กรที่ศึกษาเรื่องการปฏิรูปการเมืองสามารถเดินหน้าเปลี่ยนแปลงระบบ ให้ดีขึ้นได้และเป็นแรงกดดันให้นักการเมืองต้องปฏิรูปการเมืองได้ กากบาทไม่เลือกใครคือ กากบาทช่องที่ไม่มีหมายเลขในบัตรเลือกตั้ง ถูกกฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบระบุว่า มาตรา หกสิบเจ็ด การลงคะแนนเลือกตั้งให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายของหมายเลขผู้สมัครหรือพรรคการเมืองในบัตรเลือกตั้ง และในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้ง ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายไม่ประสงค์ลงคะแนนเลือกตั้งในบัตรเลือกตั้ง และการที่กฎหมายประกอบการเลือกตั้งบัญญัติสิทธิของประชาชนเอาไว้ตามมาตรา หกสิบเจ็ด จึงชี้ช่องให้เห็นว่า ประชาชนไม่จำเป็นจะต้องจำนนต่อนักการเมืองแต่ยังมีช่องทางโหวตโนหรือกากบาทช่องไม่เลือกใครเป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนั้นมาตรา เจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บุคคลซึ่งไปใช้สิทธิหรือไม่ไปใช้สิทธิโดยไม่แจ้งเหตุอันควรที่ทำให้ไม่ไปใช้สิทธิได้ ย่อมได้รับสิทธิหรือเสียสิทธิตามที่กฎหมายกำหนด โหวตโนเพื่อรักษาสิทธิของเรา อย่ายอมจำนนกับนักการเมืองทุกคนต้องออกไปเลือกตั้งแต่กากบาทลงในช่องไม่ประสงค์จะเลือกใครคือโหวตโนแล้วใช้พลังนี้มาร่วมกันปฏิรูปการเมืองเพื่อเอาคนดีมาทำงานให้แก่ประเทศชาติของเรา พี่น้องประชาชนครับ สิ่งที่ผมนำมากล่าว และสิ่งที่ผมนำมาเสนอ คือสิ่งหนึ่งที่เราร่วมกันสู้เพื่อบ้านเมือง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ มีหน้าที่ที่จะต้องทำหน้าที่แต่กลับไม่ทำหน้าที่ คนที่ไม่มีอาวุธแต่มีความคิดมีความรักประเทศชาติก็ต้องออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องสิทธิออกมาปกปักรักษาประเทศชาติ คนที่ไม่เคยฝึกโรงเรียนทหาร คนที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมอย่างทหารอย่างคุณวีระคุณราตรี แต่มีจิตใจเข้มแข็งหาญกล้า